ฝากไว้นิดนึงประเทศที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างล้ำมากเนี่ย ทางด้าน IT infrastructure ของประเทศเนี่ยดีมาก อย่างประเทศไทยอ่ะเราบอกว่าช่วงโควิดนะเรากลับมาเรียนออนไลน์กันแต่ถามว่าทุกที่ที่ออนไลน์ไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาคือมันไม่มีฟรี Wi-Fi ที่เป็นสาธารณะที่ให้คนเข้าถึงได้ง่ายและเข้าถึงได้รวดเร็วเพราะฉะนั้น infrastructure ตรงนี้ถ้าไม่มีทำให้ต้นทุนในการบริโภค IT ของเราสูงมาก เมื่อต้นทุนการบริโภค IT สูงแต่รายได้ไม่ได้สูงตามเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นปัญหาอย่างแรกเลยในระบบการศึกษา ที่เราฝากไว้นะคะอันนี้คือสิ่งที่มุมมองในการศึกษานะอีกสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะให้มีการส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองให้เยอะๆ เพราะว่าระบบออนไลน์ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น ออนไลน์ทางด้าน education ต่างๆเนี่ยมีฟรี online source มากมายเลยแต่ขึ้นอยู่กับว่าคนไทยเนี่ยจะเข้าไปอ่านไหมและอีกเรื่องหนึ่งคือข้อจำกัดในการใช้ภาษา ถ้าคนส่วนใหญ่ภาษาอังกฤษดีเนี่ยตอนนี้เรียกว่าคอนเทนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษเยอะมากเลยเราสามารถเข้าไปศึกษาและหาความรู้เพิ่มเติมนอกเหนือในห้องเรียนได้ นะคะเรื่องสุดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือว่าสำหรับกลยุทธ์ของประเทศแล้วอยากจะให้มองว่าเรามี strength ทางด้านไหนและ opportunity ในโลกนี้มี opportunity อะไรบ้างที่เราสามารถคว้าได้โดยใช้ strength ของเราโดยใช้จุดแข็งของเราเรามีจุดแข็งที่บางประเทศไม่สามารถทำแบบเราได้ไม่ว่าอีก10ปีก็ไม่สามารถที่จะตามเราได้แต่บางเรื่องไม่ใช่จุดแข็งของเรา เขาไป10แล้วเรายังอยู่1แต่ถ้าเราจะไปสู้กับสิ่งนั้นก็คาดว่ามันจะเป็นไปได้ยากนะคะอยากจะให้ดูจุดนี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะเกียร์ประเทศไปในทางที่สร้างความเติบโตให้กับประเทศและสุดท้ายก็จะวางนโยบายที่ถูกต้องกับที่การศึกษาด้วยค่ะ